ครับอยู่กับช่องเงาะป่าลั่นทุ่งครับ วันนี้ผมจะมา บอกสาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ที่ทำให้น็อตเซฟ โมเล่ตรงนี้ขาดนะครับ น็อตเซฟโมเล่ขาด ก็คือ จังหวะที่ กระสวยแทงขึ้นแล้วครับ กระสวยแทงขึ้น นี่ครับ จังหวะกระสวยแทงขึ้นแล้ว เราปลดเพลา พี ที โอ ครับ เราปลดเพลา พี ที โอ เพลา พี ที โอ ไม่ยังไม่ปะยังไม่ปั่นนะครับ ทำให้ เป เนี่ยส่งกระสวยส่งเชือกขึ้นไปอย่างนี้ครับ ขึ้นมา ขึ้นมาเสร็จ ชุดมัด ยังไม่ทำงานนะครับยังไม่ทำงาน safe ตอนนี้ safe ดักแล้วครับ นี่ safe safe ตัวนี้ดักลูกสูบแล้วนะครับ ถ้าเราติดเครื่องแล้วก็ ปั่นเพลา พี ที โอ ลูกสูบจะมาชน safe ตัวนี้นะครับ ลูกสูบจะมาชน safe เพราะว่า safe ตัวนี้จะช่วยไม่ให้ลูกสูบ มากระแทก อ่า นี่เลยครับ ไม่ให้มากระแทกกระสวยเนี่ยนะครับกระสวยส่งเชือกเนี่ย นี่แหละหน้าที่ของ safe ตัวนี้นะครับ ที่ดักลูกสูบนะครับไม่ให้ ลูกสูบเข้ามาชน กระสวยส่งเชือกครับ เมื่อเราอัด อัดอัดอัด กำลังจะสุดแปลง เราปลดเพลา พี ที โอ คือรอบทุกอย่างทำงานอยู่แต่เราปลดเพลา พี ที โอ เสร็จปุ๊บ จังหวะ ตัวนี้ตัด นี่ครับตัวนี้ ช่วงตัวนี้ตัดนะครับสั่งให้ชุดมัดทำงานนี่ เดือยตัวนี้ก็เกาะเรียบร้อยนะครับ นี่ชุดมัดกำลังเตรียมที่จะขึ้นทำงานละ คราวนี้ด้วยความเผลอเลอ เราได้ยินเสียงแก๊กหนึ่งครับ เราไม่ได้ลงมา ไม่ได้มาดูเพราะว่าอัดฟางเนี่ยเราต้องอาศัย หูฟังด้วยนะครับ เพราะว่ามันต้องบางทีเรามองไม่เห็นครับเราต้องอาศัยหู ฟังด้วยว่าเอ้ยตอนนี้ชุดมัด ทำงานแล้วนะ แต่ว่าทำไมมันทำไม่สุด เราก็ต้องมาดูครับลงมาดูนี่ อันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น็อตเซฟ โมเล่ขาดครับ เราต้องมาดึงดึงเปตัวนี้กลับนะครับดึงเป เปตัวนี้ครับดึงกลับ เนี่ยเอาผมจะหมุนโมเล่ให้ดูเลยครับ หมุนโมเล่ให้ดูเลยนะ พอหมุนไปปุ๊บชนชนตั้มเลยแหละ เดี๋ยวผมหมุนโมเล่ให้ดูกันนะครับแป๊บหนึ่ง นี่ครับ นี่ ผมเปิดฝากระโปรงขึ้น ตอนนี้ อยู่เหมือนเดิมครับผมไม่ได้ต้องไม่ต้องติดเครื่องนะพอผมหมุนโมเล่ให้ทำงาน นี่ครับ โมเล่หมุนโมเล่ทำงาน ลูกสูบ เตรียมตัวจะไปแล้วครับ นี่ครับ ลูกสูบไปแล้ว เซฟทำงานอยู่นะครับ เซฟ ดักอยู่พอดูผมจะหมุนหมุนไปครับ นี่ครับ นี่เลยสาเหตุที่ทำให้น็อตเซฟโมเล่ขาดครับ ขาดขาดได้ยังไงขาดเพราะว่า นี่เลย เซฟตัวนี้ดักอยู่ครับ เซฟตัวนี้ทำงานดักไม่ให้ลูกสูบขึ้นมาชนกระสวย นี่ครับกระสวยขึ้นกำลังแทงแทงเชือกอยู่ครับ เราจะแก้ปัญหายังไง ที่ไม่ให้ลูกสูบชนเราก็ต้อง ดึงเปตัวนี้กลับ นี่ครับ ดึงกลับเลย ดึงเปกลับนะครับนี่ครับดึงเปกลับ ชุดมัดก็จะกลับไปเริ่มต้นเหมือนเดิมครับ นี่ ยกเปให้สุด สุดแล้วมันจะเหยียดนะครับ นี่ครับ นี่มันจะเหยียดมันจะเหยียดอย่างนี้ ตอนนี้ ชุดมัดกลับไปทำงาน เหมือนเดิมครับตั้งค่าเริ่มต้น เมื่อเราดึง ดึงเปกลับมาเสร็จเราต้องดึงเชือกกลับมาด้วยนะครับ ต้องดึงเชือก ดึงเชือกกลับด้วย เพราะถ้าไม่ดึงเชือกกลับมา ชุดมัดก็ ทำงานปกติแต่ว่า ก้อนฟางจะแตกครับ เพราะว่าเชือกไม่อยู่ใต้ร่องกระสวย ทำให้ ชุดมัด ก็มัดปกติครับแต่ว่าเชือกมันตก ตกไปมันก็เลยทำให้ก้อนฟางแตกได้ อ่าคราวนี้ ผมดึงเปกลับแล้วนะครับดึงเป ดึงกระสวยส่งเชือกกลับแล้ว นี้เรามาหมุนกัน หมุนโมเล่ดูครับ เราก็จะหมุนเนี่ย หมุนโมเล่ไปนะครับตอนนี้ชุดมัด ตั้งเออรอบใหม่นะครับขึ้นรอบใหม่ เพราะเราดึง เปกลับไปแล้วโอ้ตอนนี้ผม หมุนไม่ได้ครับต้อง ใช้เพาพิโอปั่นมั้ง หมุนไม่ไปครับ เพราะว่าติดฟางอยู่ นี่อยากจะทำให้ดูครับว่าอันนี้สาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้ น็อตเซฟเราขาดได้ ต้องติดเครื่องครับ ค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับค่อยๆเลียคลัตช์ ให้ช้าที่สุดนะครับ ตอนนี้ลูกสูบเข้าไปแล้วนะครับ ชุดมัดกำลังขึ้น นี่ ครับ ก่อนที่ เราจะลงไปดูเครื่อง เครื่องที่กำลังทำงานอยู่ครับอันตรายมากเราต้องปลดเพลา พี ที โอ ก่อนก่อนที่เราจะลงมาสัมผัสส่วนใดส่วนหนึ่งของเครื่องอัดนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเพราะว่า สาเหตุเลยที่ทำไมต้องปัดเออปลดเพลา พี ที โอ ก่อนนะครับ เพราะว่าพี่ชายผมครับ ใส่กางเกงยีนใส่กางเกงยีนแล้ว เอ่อเครื่องมีปัญหา ขึ้นมาเหยียบตรงนี้ครับ ขึ้นมาเหยียบตรงนี้ เพื่อจะมาเอากุญแจเพื่อจะมาเอากุญแจตรงนี้นะครับ หัวน็อตตัวนี้ครับ หัวน็อตเกาะเกาะเชือกตรงนี้ครับเออเกาะกางเกงครับกางเกงยีนเนี่ยขาดหมดเลยกางเกงยีนขาดหมด ทำให้ เอ่อ ส่วนตรงนี้ครับฟาดเอ็นร้อยหวายขาด เนี่ยส่วนตรงนี้ครับ ฟาดเอ็นร้อยหวายขาด ต้องนำส่งโรงพยาบาลโดยด่วนเลยครับเพราะว่า เสือเสียเสียเลือดมากครับ โอ้ตกโคราชเลยเด้อกูเนี่ย ครับก็วันนี้ก็เอามาฝาก อีกอย่างหนึ่งครับสำหรับ น็อตเซฟโมเลขาดอันนี้ก็ให้ สังเกตตรงนี้นะครับสังเกต ชุดมัด สังเกตเปสังเกตกระสวยส่งเชือกแล้วก็ safe ตัวนี้มันจะดักทำให้ safe โมเลขาดเพราะว่ามันจะ safe ไว้ครับไม่ให้เราไม่ให้เกิดความเสียหายมาก วันนี้เงาะป่าลั่นทุ่งก็นำเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาฝากท่าน ผู้ชมอ่ะยังไงก็ ลาไปก่อนครับวันนี้ เงาะป่าลั่นทุ่งขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ